สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องยังคิวแสบตาที่หายเลย ตอนนี้ทำเพลงก่อนไปทัวร์อีกสามวันครับ
แล้วอันนั้นโปรไฟล์ไอ้ไอ้รูปอันนี้คืออะไร
I am gay
ฮะ
I am gay นู่นนู่นนู่นถามไปนู่น
ถามดูจานล็อก
ผมสวัสดีครับอยู่กับ EBL ทัวร์นะครับ
อือฮึ
นี่คือ process ก่อนจะไปทัวร์นะครับแคมป์นะครับวันนี้เดี๋ยวอีกสักสามวันพวกผมก็จะไปงานที่อุดรนะครับผม
ตั้งรูปเปิดเพลงโชว์หน่อยแบบเรียวเลย
อันนี้ยังไม่ได้เอาไปโชว์นะครับผม อันนี้ไม่ได้เอาไปเล่นนะครับผม spoil เฉยครับ
พอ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 
เจอกันอีกสามวันนะครับที่อุดรนะครับร้าน Shorty Music Bar ครับ
เย้
เจอพวกผม EBL ได้ทุกคนนะครับ
ปิดกล้องหน่อยนะปิดกล้องหน่อย เอโย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเพิ่งทำเพลงเสร็จกี่โมง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที พรุ่งนี้เช้าต้องไปโชว์แล้วนะครับทุกคน เจอกัน
จบแค่นี้แหละ
กูเลยล่าจะมาก่อนมึงที่คิดจนอาเบกว่ากูหาเงินทั้งชีวิตกูต้องการอิสระไม่ต้องการเลยสักนิดเว้ยอากาศบิชกอนวิชรู้ไม่หรอกนะว่าชีอยากจะลองอยากจะลองอยากจะลองบอกให้เธอมาที่ห้องมาที่ห้องมาที่ห้อง
อะไรนะ
Again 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 every time every day
What the fuck
พูดถึงบางหลังมีหลายครั้งที่กูร้องไห้ตลอด And all this pain stuck in my brain และกูเอามันไม่ออก กูกลับมาจากไอเลกูไม่เคยลืมว่ากูเป็นนอก กูไม่เคยคิดว่ามันจะจบแค่นี้เพราะมันยังมี
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุดรแล้วนะครับ
ดูดูดูป้ายครับดูป้าย
แล้วผมอยู่กับเพื่อนที่เป็นสมาชิกแก๊งเป็นอย่างนะครับ ครับ
คนหล่อ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมผมอีกคนเดียวเลย ตอนแรกเห็นเพื่อนผมอีกผมผมอีกคนเดียวเลย
นี่แหละครับ นี่คือการที่มาถึงแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย รอเวลา
เอ้โอเค
Yeah yeah
อ่ะ
เอ้ย
เอ้
เอ้ยสักมาเด็ก
เอ้ เอ้
เอ้ยเอ้ยมึงไม่ต้องเสือกอย่ามาทำเป็นปากดีมึงก็แค่เด็กน้อยที่หัดกวนส้นตีนเก่งแต่รับหลังระวังมึงจะเจอตีนผมมาเดบอลเดี๋ยวมึงโดนกูสปีนโอเคกูมาไอ้สัตว์เดี๋ยวจัดให้ คุยไม่ได้อยากให้เธอหาย Shorty baby feel my home I see you leave me alone I gotta go you gotta back Shorty feel me something right that Fuck with the poor on people cap Everything for me right that You wanna go in and show up now Fuck with the up and show them up down I never show them up no love now I wanna go to overseas now.
Go
กูลอง baller yeah go ไปจะเป็น baller bitch กูลอง speed up กูลอง speed up
One two three let's go.
แค่เช้าตอนนี้เมาแสนเรากลับไปโรงแรมกูต้องเช็คเอาเช็คกูมีแพลนไม่อยากมีแฟนกูจะไป hang out อีเมลแก๊งเราเราโอเคชีสัตว์เรือคันนี้บอกแม่สนิทก็กูเห็นกูจะเข้าไม่รอกูจะชีวิตไม่มีรู้แต่ว่ากูยังบอกกูจะบอกเล่นกูจะกลายเป็น baller speed up พวกมึงต้องชีกูนั่งหน้าธนบัตรโดเรมอน
โอเคโอเคโอเคใครที่อยากเดินออกมาเต้นกันหน้าเวทีครับทุกคน นี่เลยนะทุกคน เพราะสองเพลงสุดท้ายที่เราจะเล่นให้มันมากครับโคตรซิ่ง
So your bitch ออกมาเธอให้ take it off รอบเดียวไม่พอขอใช้อีกรอบ Yeah shake it ass up my face talk about shit like that กูเจ็บ โอ้ดอนจีเธอไม่ไรนะเธออยากจะลองของนะเขารับลองหมดเธอบอกมีเพื่อนมาเพื่อนจะไม่เป็นไรนะเราสองคน Yeah shake it ass yeah shake it ass เธอไม่ใช่แฟนเธอไม่ใช่แฟนโอ้ยเธอให้เรากันแท้บอกไปแล้วไอ้น้องพี่ของแท้
One two three let's go.
Get out เรื่องให้กูไป check now กลับไม่ใช่ take down tip to toe ไปจน head now I don't wanna take to a bitch now แล้วพวกมึงก็แดกฟัง trap แอคขี่ยังไม่โคตรลาว trap
กูเวียนเทนเดี๋ยวกูทำเพลงให้เธอเก่าเอ้ยเป็นเทนเคจะเป็นตึกใบยก You can see me พวกพวกมึงกำลังตกพูดแต่เรื่องสายเชื่อมึงก็กระจอกแต่ในจังหวะที่โมที่มันโกหก
เอ้ยฟ้ากูเดืออัพฟ้ากูกระจอกตัวไม่รอดฟ้ากูดีเฟกแกงแต่เธอเออจะเป็นท็อปแต่ไม่มีทางจะเป็นก๊อต
มันซิ่งมากครับ จะเอาล็อกกี้นะครับ ใครได้ยินเพลงนี้รบกวนเลยครับ เรามาเทิร์นไปด้วยกันนะครับ ปีนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับพวกเราชาว EBL นะครับ
เล่นงานใหญ่จะต้องนิ่งเว้ยตกมาตัวใหญ่จะเหี้ยมาตัวเล็กเว้ยมีบางคนอยากจะเช็คกูเลยล่าตัวมาก่อนพวกที่คิดเท่านั้นเบกเว้ยกูหาเงินทั้งชีวิตกูต้องการอิสระไม่ต้องการเลยสักนิดเว้ย I got bitch I got a wish รู้ไม่หลอกแต่ว่าชี้อยากจะอ้อนอยากจะรอดอยากจะรอดบอกให้เธอมาที่ห้องมาที่ห้องมาที่ห้อง ก็ลามีฟังสักนิด that song กูโอเชียแต่มึงเป็น that wrong พวกมึงไม่จริงนะแต่มึงไม่จริงแล้วมึงพูดคุยอะไรไม่ได้ยินหรอกแล้วใครบอกว่าพวกมึงโคตรเท่เลยคุยสัตว์แต่กูด่าไม่สักทีหรอก
จบแล้วทุกคน เพลงเพลงเต็มไปฟังกันได้ที่ YouTube นะครับ ชื่อว่า Rocky B นะเอาไม่ใช่นะ Rocky โคเนกานะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ พวกผม EBL นะครับ E-Baller ที่มาจากโคราชนี่นะครับขอบคุณครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับ เรา perform เสร็จกันแล้วครับ perform เสร็จแล้วครับ เจอกันโคราชกลับบ้านนอน
ขอโทษที่มึงไม่มีเฟน
แล้วปีมันมันนี่ไงปีมัน
ใช่ไหมทำชอบไปกับเพลงปล่อยพวกแม่งให้คิดไปเอง พวกแม่งทำได้แค่นั้นเอง
แม่แม่ผมจะไปอุดรแม่ไปโชว์อุดรนะแม่
แม่ผมได้โชว์แล้วแม่ ตอนนี้สิบเอ็ดสิบเอ็ดครับ
Again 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 every time every day every time every day
เอาไอ้เหี้ยจะไปแล้ว
ผมสั้นประบ่า ยืนอยู่ คือตอนนั้นสีหน้าของเธอเรียบเฉยค่ะพี่
ถึงโคราชเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เหลืออยู่สามคนเพราะว่าอีกสามคนกลับแล้วก็ขอปิดล็อกกันแค่สามสองคนสามคน ไว้เจอกันใหม่งานหน้า
โชว์หน้าครับ
See you.